ยาวที่สุดในโลกเลยนะสำหรับแกลเลอรี่กลางแจ้ง ความปรองดองของสองคนนี้มันส่งผลให้เกิดการปกครองที่ไม่เป็นธรรมต่อเยอรมันตะวันออกในสมัยนั้นนะ อันนี้เราประมาทไปจริงๆ เราไม่นึกว่ามันจะหมดเร็วขนาดนี้หมดยันพรุ่งนี้เลยนะ
Ausstieg rechts.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Worldyssey บันทึกเดินทางของเด็กติดเกมนะครับ อยู่กับ Six Sense คนเดิมนะ ในเช้าวันสุดท้ายของเราที่ Berlin ใช่แล้วคืนนี้เราจะย้ายเมืองกันละ เช้านี้เรามาสตาร์ทกันที่ Treptower Park นะครับ ข้างในก็จะมีอนุสรณ์สถานของโซเวียตอีกแห่งหนึ่งของ Berlin หลังจากนี้จะเดินเล่นเลาะไปเรื่อยๆ ไปยังแลนด์มาร์คอื่นกัน ใช่ครับเดินเล่น <laughs> หายปวดเท้าแล้วนอนไปคืนนึงสำหรับไฮไลท์วันนี้นะครับผมเราจะไปที่กำแพง Berlin กันเนาะที่เราติดตั้งแต่เมื่อวาน รวมถึง Museum Island ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปแฟรงก์เฟิร์ตในคืนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้สะพาน Oberbaum นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิด เป็นสะพานข้ามแม่น้ำสปรี และเป็นจุดแบ่งระหว่าง Berlin ตะวันตกกับ Berlin ตะวันออกด้วยนะ เป็นสถานที่ถ่ายหนังหลายเรื่องด้วย อย่างเรื่อง Run Lola Run ซึ่งเป็นเรื่องที่เราเคยเรียนสมัยเรียนมหาลัยเนาะ โอเค เราใกล้ถึงกำแพง Berlin แล้วครับ ข้ามสะพานนี้ไปแหละ ตอนนี้เราก็มาถึงหนึ่งในไฮไลท์ของเมืองนี้แล้วนะครับ กำแพง Berlin ที่นี่มีชื่อว่า EastSideGallery นะครับผม เป็นแกลเลอรี่กลางแจ้งอยู่บนกำแพง Berlin อีกที มีความยาวถึง 1.3 กิโลเลย ซึ่งถือว่ายาวที่สุดในโลกเลยนะสำหรับแกลเลอรี่กลางแจ้ง และกำแพงส่วนที่เหลือตรงนี้ก็ถือว่ายาวที่สุดสำหรับกำแพง Berlin ที่เหลืออยู่ด้วย แต่งแต้มด้วยฝีมือศิลปินกว่า100ชีวิตนะครับ หลากหลายเชื้อชาติ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพที่สื่อถึงการเมืองสมัยนั้นนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะ มันอยู่อีกด้านหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือภาพ My God Help Me Survive This Deadly Love ชื่อยาวจัง คือมันเป็นข้อความที่เขียนอยู่ด้านล่างภาพนะครับ แต่ว่าชื่อจริงๆของภาพก็คือ FraternalKiss วาดโดยดิมิทรี บูเวล ศิลปินชาวรัสเซีย เป็นภาพการจูบกันของเลโอนิด เบรฟเนฟผู้นำโซเวียต และเอริก โฮเนกเกอร์ ผู้นำเยอรมันตะวันออก คือไม่ใช่ภาพล้อเลียนที่จินตนาการขึ้นเองนะครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และการจูบเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของรักๆใคร่ๆนะ แต่มันเป็นการทักทายกันอย่างหนึ่งของทางฝั่งสังคมนิยม เป็นการจูบกันแบบพี่น้อง สิ่งที่ภาพนี้ต้องการสื่อก็คือความปรองดองของสองคนนี้มันส่งผลให้เกิดการปกครองที่ไม่เป็นธรรมต่อเยอรมันตะวันออกในสมัยนั้นนะ เป็นภาพเสียดสีทางการเมืองที่ดังที่สุดในแกลเลอรี่นี้แล้ว และถ้าเดินเข้ามาหลังกำแพงนะครับ มันจะมีพิพิธภัณฑ์ The Wall Museum ด้วยนะ อยู่ที่ชั้น 2 ซึ่งอันนี้เสียค่าเข้านะครับ เราก็เลยไม่ได้เข้าไปดู เข้าไปเดินเล่นในร้านค้าเฉยๆ ตอนนี้กำแพงเบอร์ลินพังอ่ะ คนเขาเก็บเศษกำแพงอ่ะไปเป็นที่ระลึกกลับบ้านกันด้วยนะ ซึ่งถ้าเราเดินไปตามร้านค้าแถวเนี้ย เราก็จะเห็นมีเศษกำแพงนะ ของจริงหรือเปล่าเราก็ไม่อาจทราบได้นะ ขนาดพนักงานก็ไม่รู้เขาบอกว่า my boss told me มาอีกที ตอนนี้เราอยู่ในเขต Alexanderplatz นะครับผม เขาตั้งชื่อตามกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่ 1 ของรัสเซียนะ ตอนที่เสด็จมาเยือนที่เนี่ยเมื่อปี 1805 ตรงนี้ก็จะมองเห็น Berlin TV Tower นะครับผม หอคอยที่สร้างตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเยอรมันตะวันออกอยู่เลย มีโบสถ์เซนต์แมรี่เชิร์ชหนึ่งในโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดของเยอรมัน ที่เรามานั่งพักหาอะไรกินแล้วก็จิบกาแฟร้อนๆสักหน่อยครับ แต่ว่าฝนตก <laughs> ต่อไปเราจะไปที่ Museum Island กันนะครับ ไหนๆก็ติดฝนอยู่ที่นี่แล้ว เรามาบีฟเกี่ยวกับ Museum Island กันหน่อยดีกว่า เกาะพิพิธภัณฑ์ในเมืองนี้นะครับ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกด้วยนะ โดยพิพิธภัณฑ์เด่นๆบนเกาะจะมีอยู่ทั้งหมด 5 แห่งด้วยกันนะ ได้แก่ Altes Museum เก็บรวบรวมงานศิลปะจากราชวงศ์ปรัสเซียนะ รวมถึงงานศิลปะจากโรมและกรีกโบราณด้วย ต่อไปคือพิพิธภัณฑ์นอยเอส อันนี้จะเป็นศิลปะสมัยอียิปต์โบราณนะ ไฮไลท์ของที่นี่คือเขามีรูปปั้นครึ่งตัวของราชินีเนเฟอร์ติติที่เราน่าจะคุ้นตากันดี ต่อไปคือ Old National Gallery จะแสดงงานประติมากรรมและภาพวาดแบบนีโอคลาสสิกนะครับ Bode Museum จะแสดงศิลปะยุคไบเซนไทน์รวมถึงประติมากรรมและรูปสลักในยุโรปนะ แต่ที่เราจะไปกันนะคือ Pergamon Museum ครับ เป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่เขาว่าดังที่สุดในเยอรมันด้วย เพราะมันมีไฮไลท์บางอย่างข้างในที่เราอยากจะไปเห็นด้วยตาตัวเอง รอฝนก่อน <laughs> เดี๋ยวเจอกัน เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะ เรามาที่มหาวิหาร Berlin ก่อน ด้านบนสามารถขึ้นไปชมวิวเมือง Berlin แบบ 360 องศาได้นะครับ แต่ว่าต้องฝ่าบันไดขึ้นไป 270 ขั้น เข้าไม่ได้ วันนี้เป็นวัน Good Friday นะครับผมเขาก็เลยไม่เปิดให้เข้านะ เสียดายนิดหน่อย แต่เราไปต่อกันเลย ข่าวร้ายทุกคน Pergamon Museum ตั๋วหมดแล้ว หมดยันพรุ่งนี้เลยนะ อันนี้เราประมาทไปจริงๆ เราไม่นึกว่ามันจะหมดเร็วขนาดนี้ เขาแนะนำว่าควรจะจองออนไลน์ล่วงหน้าสัก 3-4-5 วันก่อนนะ ตอนนี้ก็เราก็อยากจะเข้า Neues Museum แหละ แต่สล็อตมันเหลือแบบเย็นมากเลย เราก็เลยไม่รู้จะยังไง ก็เลยตัดสินใจเลือกเข้า Altes Museum อันนี้สามารถเดินเข้าได้เลย เสียใจเพราะเราอยากจะมาดูนี่มากๆเลย ประตูกรุงบาบิโลนนะ ที่เขาเอามาประกอบที่ Berlin เนี่ย ไม่เป็นไร ไปเดิน museum อื่น ยอมใจแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในสถานีรถไฟแล้วนะครับผม Berlin Central Station นะ แต่เขาจะไม่เขียนว่าเซ็นทรัลนะ เขาจะเขียนว่า Hauptbahnhof สถานีเย็นมาก คือเขาเปิดโล่งเลยนะครับ เพราะว่ามันมีรถไฟที่วิ่งออกข้างนอกด้วยไง ไม่ได้วิ่งแค่ใต้ดิน ร้านอาหารเยอะอยู่ แล้วก็ถ้าใครหนาวแต่ไม่อยากเข้าร้านอาหารอ่ะ มันจะมีที่พักฝั่งหนึ่งอ่ะ มีฮีเตอร์ให้ด้วย สำหรับรถไฟเราจองผ่านแอป Trainline นะครับผม ก็จ่ายผ่านแอปแล้วเขาก็จะมีตั๋วพร้อม QR code มาให้เลย จู่ๆก็มีคนมานั่งข้างๆ3คนแล้วก็สูบบุหรี่กันหมดเลย สูบบุหรี่กันจัดมากครับเมืองนี้ แบบนึกจะสูบก็สูบ อ่ะ ต่อ คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายนะครับที่เราเดินทางตอนกลางคืน หลังจากนี้คือจะได้นอนเตียงทุกคืนแล้ว สาเหตุที่เราเลิกเดินทางตอนกลางคืนเพราะเราอยากจะ save เวลาเที่ยวให้ได้มากที่สุดเนาะ เนื่องจากว่าการเดินทางแต่ละเมืองมันก็ค่อนข้างนาน แต่คืนนี้สาเหตุที่เราเลือกรถไฟนะครับเพราะเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศซะหน่อย แล้วก็ตั๋วรอบนี้มันราคาโอเคพอดี โดยเราจะไปลงที่เมืองโคโลนก่อนนะในตอนเช้า หลังจากนั้นก็ค่อยต่อรถไปแฟรงก์เฟิร์ตอีกที แล้วเจอกันที่แฟรงก์เฟิร์ตเมืองเศรษฐกิจของเยอรมัน บ๊ายบาย